แหวนนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นของใครอ่ะป้าจะมาทำห้องน้ำก็เห็นวางอยู่ตรงอ่างล้างมือนะคะ
อ๋อป้า อันนี้ แหวนของผมเองอะครับ ถ้ามีคนมาถามหาแหวนเนี่ย ป้าไม่ต้องพูดอะไรเลยนะครับ
คุณป้าเห็นแหวนที่อยู่ในห้องน้ำบ้างไหมคะ
เห็นค่ะ เอ๊ะ เห็น หรือว่าไม่เห็น
ส่งงานเสร็จแล้วกลับบ้านดีกว่า
เอ้า แหวนใครอ่ะ มาลืมไว้ในห้องน้ำ มันแหวนของใครนะ นิ้วเล็กๆผู้หญิงไม่มองเอ้า คุณอามจะกลับแล้วเหรอคะ
อ๋อครับ พอดีประชุมเสร็จแล้วครับ ผมกำลังจะกลับบ้าน
อ๋อค่ะ
อะไรอยู่ในมือเหรอครับป้า
อ๋อแหวนนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นของใครอ่ะป้าจะมาทำห้องน้ำ ก็เห็นวางอยู่ตรงอ่างล้างมือนะคะ ป้าว่ากำลังจะเอาขึ้นไปไว้ที่ประชาสัมพันธ์ เผื่อมีใครมาถามหา
ผมขอดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อ๋อป้า อันนี้ แหวนของผมเองเหรอครับ
ของคุณอามเหรอคะ แน่ใจนะคะ ก็ดูดิมันเป็นของผู้หญิงนะคะ
อ๋อ จริงด้วย อันเนี้ยผมซื้อมาผมกะว่า จะเอาไว้เซอร์ไพรส์แฟนนะครับ ผมกะว่าจะขอเขาแต่งงาน เอ่ม ตะกี้อะ ผมลงมา ล้างมือ แล้วผมก็ลืมไว้ตรงนี้ครับ ขึ้นไปประชุมลืมเลยอะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ขอบคุณนะครับป้าที่เจอ เออป้า ถ้ามีคนมาถามหาแหวนเนี่ย ป้าไม่ต้องพูดอะไรเลยนะครับ
ค่ะ
คืออย่างนี้ครับ คือผมอะไม่อยากให้ใครรู้เรื่องการที่ผมจะเซอร์ไพรส์แฟนนะครับ ผมอยากให้เธอดีใจ
ค่ะ
ย้ำนะครับป้า ถ้ามีคนมาถามเรื่องแหวนไม่ต้องพูดอะไรเลย
ค่ะ
ผมไปแล้วนะ
ค่ะ
อยู่ไหนเนี่ย โอ๊ยตายแล้วไปลืมไว้ไหนเนี่ย โอ๊ยหัวจะระเบิดตายแล้วเคสลืมไว้ไหน
คุณคะ มีอะไรให้ป้าช่วยไหมคะ
มีค่ะคุณป้า พอดีคุณป้าเห็นแหวนที่อยู่ในห้องน้ำบ้างไหมคะ
แล้วคุณเป็นใครเหรอคะ
หนูทำงานอยู่ออฟฟิศข้างๆอะค่ะ มีประชุมด้านบนเมื่อสักครู่นี้แล้วหนูมาเข้าห้องน้ำอะค่ะ ตอนล้างมือเผลอถอดแหวนไว้แล้วคาดว่าจะลืมไว้ในห้องน้ำอะค่ะ
อ่า แล้วแหวนอ่ะมันเป็นลักษณะยังไงล่ะคะ
อ๋อแหวนเป็นสีทองค่ะ ด้านบนประดับบุษราคัมแล้วก็มีเพชรล้อมรอบอะค่ะ พอเห็นบ้างไหมคะ
เห็นนี่ดีวะ นี่ดีวะ อ๋อ คุณน่ะ เป็นแฟนคุณอามหรือเปล่าคะ
อามไหนอะคะ หนูไม่รู้จัก
อามก็ ทำงานอยู่ข้างบนนี้แหละค่ะ
หนูไม่รู้จักอะค่ะ
จับค่ะ
เอ่อ ตกลงคุณป้าเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ เอ๊ะ เห็น หรือว่าไม่เห็น เห็นหรือว่าไม่เห็น
คุณป้ามีพิรุธอย่างนี้ ตกลงคุณป้าเห็นใช่ไหมคะ
เห็นก็ได้ค่ะ
เอ้ยหนูก็โล่งใจค่ะคุณป้า นึกว่าจะหายไปแล้ว พอดีอันนั้นมันเป็นแหวนประจำตระกูลนะคะ คุณพ่อท่านให้ไว้ก่อนเสีย งั้นหนูรบกวนขอคืนนะคะ
อยู่ที่ป้าไม่มีแล้วค่ะ
อ้าว แล้วอยู่ไหนอะคะ
ก็ป้านะให้คุณอามไปแล้ว
อ้าว แล้วคุณอามเขาหน้าตาเป็นยังไงแต่งตัวยังไงไปทางไหนแล้วอะคะ
ก็ ใส่เสื้อ เชิ้ตสีดำ แล้วก็กางเกงสีน้ำตาล
ค่ะ
ไปทางโน้นอะค่ะ ก็เพิ่งออกไปสักครู่เนี่ยค่ะ
อ๋อค่ะค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ อะไรวะเนี่ย ไปหาผู้จัดการดีกว่า ผู้จัดการคะ
ว่าไงครับป้า
ป้านะ มีเรื่องจะปรึกษาผู้จัดการนิดนึงนะคะ
เรื่องอะไรครับป้า
พอดีป้าไปทำความสะอาดห้องน้ำอ่ะป้าเจอแหวนอยู่วงหนึ่ง แล้วเรียก ป้าเราก็ให้กับคุณอามไปแล้วล่ะค่ะ พอให้คุณอามไปสักพักหนึ่ง ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามา ถามหาแหวนนะคะ ป้าก็เลยบอกผู้หญิงคนนั้นไป บอกว่าให้คุณอามไปแล้ว แล้วผู้หญิงคนนั้นน่ะก็วิ่งตามคุณอามออกไปนู่นนะคะ แล้ว
อืม
ผู้จัดการคิดว่าแหวนวงนั้นน่ะเป็นของใครล่ะคะ
เออ เอางี้ผมว่า เรามาดูจากกล้องวงจรปิดดีกว่าไหมครับน่าจะช่วยได้
ก็ดีเหมือนกันนะคะผู้จัดการ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมเปิด ภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนนะครับ ว่าแต่ห้องน้ำชั้นไหนล่ะครับป้า
อยู่ชั้นหนึ่งนะคะ
อ๋อโอเคชั้นหนึ่งตรงประตูทางออกสำนักงานเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคอ่ะนี่ไงผมเจอละ อ่า นี่ครับป้า ผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมครับที่ป้าพูดถึงนี่ไงครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาเดินเข้าไปแล้วในห้องน้ำแล้วก็ออกมา ป้าเดินเข้ามา
ใช่ค่ะ
นี่อาร์มมา ปึ๊บ อาร์มออกไป อ๋อป้าครับนี่ครับเดี๋ยวย้อนดู ผู้หญิงคนนี้เขาใส่แหวนอยู่ในมือจริงๆด้วย งั้นหมายความว่า
คุณอาม
อาร์ม ไปครับป้า
ไป
เออคุณอามคะ คุณใช่คุณอามไหมคะ
เออ ครับ
ค่ะพอดีว่าฉันจะมาขอแหวนคืนนะคะ
แหวนอะไรเหรอครับ
อ๋อ คุณป้าแม่บ้านนะคะบอกว่าคุณอามเก็บไว้ให้
ผมไม่รู้เรื่องนะครับแหวนอะไรเหรอครับ พอดีผมรีบนะครับผมนัดแฟนไว้ ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
เดี๋ยวค่ะ ถ้าคุณไม่คืนให้ ฉันขออนุญาตแจ้งความนะคะ
นี่คุณครับ เราไม่ได้รู้จักกันคุณมาพูดแบบนี้ไม่ได้นะครับ คุณจะแจ้งความได้ยังไงคุณไม่มีหลักฐาน คุณพูดแบบนี้เดี๋ยวผมจะแจ้งความกลับนะครับ ในข้อหาหมิ่นประมาท
แต่คุณป้าแม่บ้านบอกว่า คุณอามเก็บไว้ให้จริงๆนะคะ
ป้าแม่บ้านของบริษัทเนี่ยเหรอครับ
ค่ะ
โอ้โห หลายครั้งแล้วเนี่ยป้าคนนี้เนี่ย เชื่อไหมครับตั้งแต่ผมมาทำงานบริษัทเนี้ย3 ปี ป้าคนเนี้ย มีประวัติชอบขโมยของ สงสัยจะขโมยแหวนคุณอีกแล้วอะครับ และป้าคนนี้เนี่ยนะครับเวลาขโมยก็ชอบทำตีเนียน ผมเนี่ยเคยเอาเรื่องไปฟ้องผู้จัดการตั้งหลายครั้งแล้วนะครับแต่ผู้จัดการ ก็ไม่ทำอะไรเลย ผมว่าบริษัทนี้มันแปลกๆนะครับ อ๋อคุณมาติดต่อบริษัทนี้เหรอครับ
ค่ะ
โหจริงๆแล้วถ้าให้ผมแนะนำนะครับอย่ามายุ่งกับบริษัทนี้เลยครับเป็นไปได้เนี่ยนะฮะผมอยากจะลาออกจากบริษัทนี้ตั้งนานแล้วครับ แม่บ้านก็ชั่วผู้จัดการก็เลวไม่อยากทำหรอกครับบริษัทนี้ขอตัวนะครับผมต้องรีบ
ได้ข่าวว่า มีคนไม่อยากทำงานที่บริษัทนี้แหละครับ
เอ่อ ผู้จัดการครับ สวัสดีครับ
คุณอาร์ม คุณจำป้าแม่บ้านได้ใช่ไหม
สวัสดีจ้าป้า
ป้าเขาเล่าให้ผมฟังหมดแล้วนะ ว่าคุณเป็นคนเอาแหวนของคุณผู้หญิงคนนี้ไป
แหวนอะไรเหรอครับผู้จัดการผมไม่รู้เรื่องเลยครับผู้หญิงคนนี้ครับไว้ใจไม่ได้เลยครับผู้จัดการ แล้วก็เป็นคนนอกด้วยผู้จัดการอย่าไปเชื่อมันนะครับ
ผมว่าทางที่ดีเนี่ย คุณเอาแหวนคืนเข้าไปดีกว่านะ อย่าให้เรื่องมันต้องใหญ่โตไปกว่านี้
ผู้จัดการครับผมทำงานบริษัทนี้มาตั้งหลายปีผู้จัดการไม่เชื่อใจผมเหรอครับเรื่องชั่วๆแบบนั้นผมไม่ทำแน่นอนครับผู้หญิงคนนี้เป็นใครก็ไม่รู้มาติดต่อกับบริษัทเราผู้จัดการครับคนนอกชัดๆ
บางทีผมว่า คนที่ไม่น่าไว้ใจเนี่ย อาจจะเป็นคนในก็ได้นะครับ จะเอายังไง จะคืนเขาตรงนี้ หรือจะไปคืนต่อหน้าตำรวจ
เออจะเอายังไงก็เอา อยากฟ้องตำรวจก็เชิญ ไม่อยากจะทำอยู่แล้วแหละไอ้บริษัทเนี่ยผู้จัดการก็เฮงซวย แม่บ้านก็ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านเขา <laughs> ต่อให้พวกแกนะจะไปฟ้องตำรวจก็ตามนะก็จับฉันไม่ได้หรอกเว้ยเพราะพวกแก ไม่มีหลักฐาน
แต่ผมมี
หลักฐานอะไร หัวหน้าครับ ผมผิดไปแล้วครับ ผมยอมรับก็ได้ครับว่าผมเป็นคนเอาแหวนของคุณผู้หญิงนี้ไป ขอโทษครับ คือ จริงๆแล้วอะ ที่ผมทำลงไปครับ ผมมีความจำเป็นครับหัวหน้า แม่ผมป่วยหนัก ไม่สบาย มะเร็งมันลามขึ้นขาแล้วครับหัวหน้า วันนี้ผมจะพาแม่ผมไปหาหมอ ผมสงสารแม่ ผมอะครับ หัวหน้าให้อภัยผมนะครับ นะครับหัวหน้า ผมสงสารแม่
เอาละครับเอาละครับ คุณไม่ต้องร้องไห้หรอกครับ ผมเห็นใจคุณจริงๆนะครับ แต่แม่คุณตายไปนานแล้วไม่ใช่เหรอครับ
หัวหน้ารู้เหรอครับ
ผมเป็นหัวหน้างานคุณนะครับ
ผมพูดผิดนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่แม่ครับพ่อผมไม่สบายผมสงสารพ่อผม
พ่อคุณก็ตายแล้วไม่ใช่เหรอครับ คุณจำไม่ได้เหรอครับ บริษัทเรา เป็นเจ้าภาพงานศพพ่อคุณ และผมก็เป็นคนวางพวงหลีดกับมือผมเอง
อุ้ย ผู้จัดการรู้หมดเลยเหรอครับ ก็ได้ครับผู้จัดการ ผม ขอโทษจริงๆทุกๆคนนะครับ ผมผิดไปแล้วจริงๆครับ ทุกคนแล้วก็ผู้จัดการ พอจะรับคำขอโทษผมได้ไหมอะครับ
เอาเถอะครับ เห็นแก่ที่คุณตั้งใจสำนึกผิด แล้วก็ทำงานที่นี่มานาน ผมยินดีรับคำขอโทษของคุณนะครับ แต่เรื่องความผิด ก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายนะครับ ทุกคนครับ เราไปแจ้งความกันดีกว่าครับ
ค่ะ
ไปค่ะ
ไปครับ เชิญครับ
ขอบคุณมากนะคะ
เดี๋ยวครับผู้จัดการ แต่ผมทำงานที่นี่มา3 ปีเลยนะครับ เออ เออ